โยเดว่าซาสวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กันในเกมมือถือที่มีชื่อว่า Ezetta นะฮะท่านผู้ชมนะเออมันเป็นเกมแบบว่าแนว Turn Based นะครับแล้วก็รูปภาพเนี่ยเออไม่ใช่รูปภาพรูปกราฟิกนะครับหรือว่ากราฟิกของเกมเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นแบบว่าแนวการ์ตูนนะคล้ายๆกับในส่วนของ LOL นะอันนี้อันนี้หมายถึงภาพนะคล้ายๆ LOL เลยนะครับท่านผู้ชมนะหรือว่าเอ่อ Dota นั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะเออ โคตรึงโคตรึงนี่รอดูรอดูอันนี้เป็นแอนิเมชันของเขานะครับท่านผู้ชมนะ คือตรึงคือตรึงลิงก์โหลดอยู่แล้วนะคำยายใต้คลิปนะครับมีให้เล่นในส่วนของอ่า Android ก่อนอย่างเดียวนะครับ iOS ยังไม่มานะท่านผู้ชมนะนี่ก็จะเหมือนเกมแนว Turn Based ทั่วไปเลยนะครับท่านผู้ชมนะ แบบสามารถเลือกตัวละครตัวละครมาได้แล้วก็อัปเกรดของได้อะไรพวกนี้เลยฮะนี่เห็นไหมมาแล้วนะครับมันก็จะมีแบบว่าขึ้นราวมานะท่านผู้ชมนะราวก็คือรอบนะครับรอบอยู่ฝั่งขวามือนะนี่อันนี้มันก็จะสอนเรานะครับสามารถเลือกที่จะโจมตีแต่ละตัวได้นะครับนี่เห็นไหมเราเลือกได้นะเราจะตีตัวไหนโจมตีตัวไหนก็เลือกตัวนั้นได้เลยนะครับนี่โคตรึงซัดไปเลยแบบตึงๆ ฟันเป็นไงล่ะ <laughs> ถ้าไม่อยากโดนฟันก็บอกพี่ เออฉันเป่าแต่สักหน่อย เป่าแต่งี้คือเรียกพวกนะท่านผู้ชมนะชัวร์เลย เชด นี่มัน มังกรน้ำอย่างนั้นเหรอหรือพญานาค พญานาคแอสการ์ดหรือเปล่า <laughs> นี่เข้าไปฟันแล้วท่านผู้ชมนะโอ้โหสู้ยากอยู่ นี่ครับมันก็จะผัดกันนะรอบนึงอะไรเงี้ยก็กี่กี่ราวเนี่ยโอ้ยโอ้โหโดน skill ทีเดียวตายเลยเหรอ เดือฮิก เฮ้ยนี่มันเป็นเผ่าเผ่าปีศาจเราคอยช่วยนะครับ เว้ยตายกันหมดเลยทีนี้ โคตรึงโคตรึง มาแล้วว่ะตื่นขึ้นมาบนเกาะนะครับ ไปไปไปโค
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์ถึง สามแสน คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้ม ปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียง แอดไลน์ at Richman Shop หรือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท richman shop ดอท คอม เติมเร็วดังสายฟ้าดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย Richman Shop ว้าว
ตรึงโคตรึง โอ้เดินสำรวจไปนะฮะเห็นไหมภาพมันจะเหมือนแบบว่าแนว LOL กับ Dota นะภาพเป็นแบบ การ์ตูนหน่อยนะครับท่านผู้ชมนะ การ์ตูนแต่ไม่การ์ตูนจ๋านะแนวแอนิเมชันเนี่ย คือตรึงนี่มาละ โอ้ไอ้เจ้าพวกขี้กา เราต้องเดินไปหาสักหน่อยนะครับ เฮ้ยมีนักดาบลงมา ไอตัวเพื่อนเราเมื่อกี้นี่แน่เลยนะฮะท่านผู้ชมนะ มาบักหนุ่มบักพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มเลือดร้อน เกิดตรึงเกิดตรึงซัดไปก่อนเลยเด็กครับซัดไปก่อนเลยนี่นี่เป็นไงล่ะ ตึงจัดตึงจัดใช่ไหมสุดล่อ เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะซัดเลย นี่เป็นไงล่ะโคตรึงโคตรึง มาดิมาดิ อันนี้เราก็คุยกับมันก่อนนะท่านผู้ชมนะมันเหมือนแนว Summoner ไหมคล้ายๆนะคล้ายๆ Summoner นะครับนั่นแนว turn based เหมือนกันนะ Summoner Turn based of selected โคตรึงโคตรึงเลยว่ะพี่ เฮ้ยเราเจอกล่องของขวัญเปิดสักหน่อย เปิดกล่องของขวัญแบบตรึงตรึงตึงเปรี้ยเลยพี่ตึงเปรี้ย เข้ามาคุยนะท่านผู้ชมนะ Wave one skill ไปเลยครับ เอื้อเป็นไงล่ะ ตึงจัดเลยตึงจัดเลย Round one fight เฮ้ย skill หน่อยนี่เป็นไงล่ะปลาไปแดก นี่เป็นไงล่ะซับหัวตึงๆปลาอะไรที่น่ากลัวที่สุดปลายุยังไงเออไม่ใช่ ซับเลยซับแบบตึงๆนี่เว้ย อู้หนอนี้ นี่เป็นไง skill ฟัน skill เข้าไปรอคนดู เฮ้เฮ้โบย เก็บของมาสักหน่อยนะ ไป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  อันนี้เราเดินลงไปเรื่อยๆนะครับเรามีอยู่สองตัวละครนะในรอบนี้นะครับ มีแค่สองตัวละครนะครับ โอเคเก็บของมาฮะ อาจจะเป็นเพราะเลือดกรุ๊ปบีหรือเปล่า เฮ้ยโอ้โหมีนักดาบอีกคนนึงแฮงแฮง โอ้ยคนนี้ตัวใหญ่นะคนดู กระโดดไปจ้า เราเข้ามาช่วยเขาแล้วนะครับ โอ้ ไปรอบนี้สามตัวว่ะแต่ไม่มีไม่มีเกรดขึ้นนะ โอ้ยตัวรอบรอบนี้ตัวนี้ถึกคนดูนี่นี่เป็นไงล่ะ ถึกหลาย skill หน่อย นี่เราสามารถที่แบบว่าถ้ามันขึ้นแบบรูป skill เมื่อกี้นี้เราใช้ได้เลยนะท่านผู้ชมนะเห็นไหมแล้วมันก็จะไป run รอบนะครับมันจะไม่ได้ใช้ตอนตอนนั้นทันทีนะ นี่มันจะ run แบบราวขึ้นมาฝั่งขวานะเป็นแบบว่าอ่าต่อไปใครจะโจมตีอะไรยังไงนะครับ นี่ สามารถใช้ skill ได้นะท่านผู้ชมนะนี่โอ้โดนพลังไฟ อุ้ยภาพสวยอยู่คนดู อันนี้ผมปรับภาพสุดเลยนะท่านผู้ชมนะเล่นบนมือถือ Snapdragon แปดแปดแปด นะครับ ก็เป็นในส่วนของ Lenovo Legion สอง Pro นะฮะ ช่วงนี้ราคาถูกแล้วครับไปซื้อได้นะครับลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับ เออเออโอ้แม่งทุบหัวเลย เข้าไปซับเข้าไปซับแบบตึงๆ skill แบบตึงๆนี่เป็นไงล่ะเจ็บดิ ฟันแบบตึงๆฟันแบบตึงๆ พี่โคแม่งโคตรตึงเลยพี่ ใช้ได้ไหมคนดู <laughs> แม่งเอ้ยอันนี้มันพูดอะไรขอบคุณมากที่เข้ามาช่วยทันเวลา แล้วก็ชวนเขาเข้าพรรคพวกนะฮะคนดูนะ ต้องชวนแล้วแหละต้องชวนแล้วแหละต้องชวนเขาเข้าพรรคพวกแล้วแหละ จะได้บีดพวกกัน โคตรึงโคตรึง อาจจะเป็นเพราะเธอหรือเปล่า หรือเปล่า ว้าวโคตรึงโคตรึงไปตรงไหนวะ อ่าเดินไปตามทางก่อนนะครับ นี่นะครับมันก็จะมีรูปกล่องอยู่มุมบนขวามือนะมันต้องให้หาสามกล่องใช่ไหม โอเค ดีนะสามกล่องไม่ใช่สามบ้องถ้าสามบ้องนี่สามหลุมนี่เมา หลุมแรกนี่ไปละ เอ้ยไม่ใช่นะครับคุณดู โคตรึงโคตรึงทีนี้ไปทางไหนต่อโอเคขึ้นฝั่งนู้นใช่ไหม Very nice bro man อ่ะเดี๋ยวเราจะเดินไปกันนะครับท่านผู้ชมนะ โคตึงโคตึงอ๋อมันต้องลงมาผลักกันตรงนี้ก่อนโอเคอ่าเอาลงยากแท้ ลงมาผลักก่อนลงมาผลักก่อนโอเค กดโอเคกดลงไปสินะเอากดแล้วไม่ไปล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อเฮ้ย เฮ้ยงงว่ะคนดูกดมันไม่เข้าไปวะ อ๋อกดค้างเหรออ้าวทำ <laughs> ไมกูออกไปอย่างนั้นล่ะ เออกดค้างคนดูกดค้างไว้กดค้างไว้โอเคกดค้างนะครับแล้วก็ดันนะครับลากดันไปสวยครับพี่ อ่าทีนี้เราไปเดินผ่านข้ามไปนะฝั่งนั้นด้านบนนะครับ สวยกระโดดไปคือตรึงหุ้ยเราเจอกิกายักษ์ รอบนี้ได้บวกแน่นอนคนดู ไปดิครับ กิ้งก่ายักษ์ไม่กลัวหรอก <laughs> กลัว แข้งยักษ์ <laughs> กลัวกลัวยักษ์เออ เออเอาว่ะอ้าวได้ใส่กันแล้วไอ้ที่มันตกเรือมาแน่นอนเลยคนดูนะดูจากสภาพตรงนี้มานอนอะไรตรงนี้หนุ่มเอาเลยเด เปิดบวกแล้วเดครับ อย่างนี้มันต้องโดนอย่างนี้มันต้องโดน รอวอนไฟนี่ใส่ก่อนเลยครับเปิดก่อนได้ปรูดที่จริงเราเลือกได้นะว่าเราจะตีตรงไหนนะท่านผู้ชมนะแต่ภาพค่อนข้างสวยนะอันนี้เรากดไปก่อนนะครับกดตามที่มันบอกนะนี่กดด้านล่างนะครับ กดไปหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็เลือกใช้ skill ได้นะอันนี้ตัวผมมันเป็น skill อะไรวะไอตัวเนี้ย skill mark ไว้เหรอนี่เป็นไงล่ะท้าทาย skill ท้าทายให้มันมาตีตัวเดียวอ๋อมันเป็นตัวแท้ง โอเคโอเคเป็นตัวแท้งแต่ตัวใหญ่นั้นมันตีมันตีหมู่มันฟาดมาหมู่เลยเมื่อกี้เนี่ย นี่เป็นไงล่ะโคตรึงโคตรึง ท้าทายท้าทายอ๋อ skill ท้าทายนะฮะให้คนอื่นมาตีมัน นี่นี่เป็นไงล่ะโอ้โหตีแรงอยู่นะเกือบตายเนี่ย
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์ถึง สามแสน คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้ม ปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียง add ไลน์ at Richman Shop หรือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท richman shop ดอท คอม เติมเร็วดังสายฟ้าดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย Richman Shop ว้าว
นี่ ไอ้สีฟ้าฟ้านั่นเป็นเกราะนะท่านผู้ชมนะ มันจะถูกรีนะครับนี่เราใช้ skill ได้ละตอน slow motion ตัวตรึงนี่ skill รอเลยครับเลือกเลยครับ ตัวนี้แหละมันจะตายแล้วเลือกเลย แดม เออไอ้สีฟ้าฟ้าตรงแถบเลือดเขาเรียกว่าเกราะนะ ส่วนเลือดมันจะเป็นสีแบบว่าออกเขียวๆเทาๆหน่อยนั่นแหละ นี่ victory ครับชนะไปแล้วแมตช์นี้ อี พี เพิ่มเท่าไหร่ Battle Reward ได้อะไรมาบ้างวะไม่ได้เลยเหรอ มันยังเป็น main quest อยู่นะท่านผู้ชมนะคือแบบว่าเล่นให้ดูช่วงแรกมันสอนเราอยู่เฉย โอเคเดี๋ยวเราจะทำการแบบว่า คุยแล้วไปดันต่อไปนะฮะท่านผู้ชมนะ ไปเลยเลยลูกพี่รออะไรล่ะ ไปเลยดิครับเดินไปเลยฮะตามทางนะฮะ นี่มันก็จะมีแบบบอกกันอยู่นะ โอเคไปฝั่งไหน โอ้ chapter one นะครับมาแล้วนะ รอบนี้ นี่เดินไปปุ๊บเจอเลยครับ battle เลย วุดเร็ววุดเร็ว เอาว่ะ เปิดไปก่อนเลย ตายแล้วหนึ่งนะฮะเมื่อกี้นี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ซัดเลยเป็นไงล่ะ กูตึงเว้ยทำไมด่านแรกมันง่ายจังวะ งง ง่ายเกินปุยมุ้ย โอเค next ต่อไปครับ เดินตามทางเลยนะผมว่าเนี่ยโอ้ orange very nice man bro ซัดเลยซัดเลย นี่เปิดก่อนได้โปรดเปิดก่อนได้โปรด โอ้ skill skill ตัวตรึงฟันเลยเด้ โอ้จบง่ายเกินลูกพี่ ไม่มีอะไรที่มันยากกว่านี้เหรอมีตัวเก่งๆกว่านี้ไหม อ๋อเปิดเส้นทางใหม่นะท่านผู้ชมนะ นี่เดินติ๊กไปเลยนะครับมันก็จะเดินไปหาเองนะครับอันนี้มันน่าจะให้เราทำ quest นะไอคนนี้เป็นผู้ดูแลหมู่บ้านนะหัวหน้าหมู่บ้านนะครับ Village Head โอเคกดติ๊กครับ อ๋อนี่เป็นในส่วนของซื้อของสินะ อ๋อมันสอนเราซื้อของ นี่ซื้อหมวกซื้อหมวกมาแล้วโอเค กดออกย้อนกลับครับ อ่ะยังไงต่อกดออกโอเค กากระบุงนี่เป็นในส่วนของอ่าล็อบบี้นะท่านผู้ชมนะนี่เห็นไหมล็อบบี้นะครับเออ เราสามารถที่จะกดเข้าไปได้นะครับแต่ว่าเรากด world นี่มันก็เข้าจะไปบวกต่อนะทีนี้กดฮีโร่ก่อนเราเข้ามาจัดในส่วนของการใส่ของอะไรพวกนี้นะเราสามารถที่จะใส่พวกแบบว่าชุดได้นะครับชุดอาวุธอะไรพวกนี้นะครับมันจะเสริมความแข็งแกร่งให้กับตัวละครได้นะ เนาะท่านผู้ชมเนาะมันก็จะมีในส่วนของ เอช พี แล้วก็ Attack อะไรพวกนี้นะครับเออนี่กดกากบาทมาก่อนนะครับแล้วก็กด World เลยนะครับท่านผู้ชมนะลงไปตะลุยต่อ ไอ้ตัวนั้นมันเหมือนสติ๊ดจังเลยวะสติ๊ดเนี่ย มา โคตรึงโคตรึงติ๊กไปเลยนะครับนี่มันก็ต้องเจอพวกนี้ก่อนมันไปไม่ได้นะต้องต่อสู้นะครับท่านผู้ชมตอนนี้เรามีอยู่สามตัวนะ นี่เวฟหนึ่งนะครับ เหมือนเดิมครับที่เพิ่มเติมความห่วงใยนี่พลังเวทเราแบบตึงๆจัดการกันคนละตัวเลย ไอตัวไอตัวผู้ชายสองตัวที่มันถือดาบแม่งตีแรงอยู่นะคนดูฟันดาบเดียวแม่งเลือดหายไปครึ่งหลอด เอาเอามันไปตีสาวน้อยเราได้ไงวะ ชัวร้อยสี่สิบหก ชัวร้อยยี่สิบเก้านะครับ ไอตัวนั่นน่ะไอตัวดาบใหญ่มันน่าจะแทงได้ดีนะฮะท่านผู้ชม โคตึง นี่ enter dungeon dungeon มาอันนี้เราลงดันมาแล้วนะ เข้ามาเจอกันอะไรวะโอ้มี puzzle ให้เล่นด้วยนี่กระโดดโอเค เฮ้ยยับ กระโดดฝั่งไหนฝั่งซ้ายดีกว่านะผมว่านะฝั่งซ้ายแล้วก็ไปดัน โอเค โอเค very nice bro กดดันครับดันกล่อง มันจำเป็นไหมนี่ดันกล่อง มันก็กระโดดข้ามไม่ได้เลยนะไม่จำเป็นต้องดันกล่องก็ได้นะเมื่อกี้นี้ ไปเลยครับโดดตึ้งหนึ่ง นี่ซัดเลย ไอ้หนุ่มนี่ตัวเดียวพอ ไอ้เจ้ากิ้งก่าบ้ากามเฮ้ยมีกิ้งก่าตัวสีแดงด้วยรอบนี้นะฮะท่านผู้ชม ซัดเลยดิครับ ไม่ได้กลัวดอก เดี๋ยวถ้ามันตีตีตัวแท้งเรานี่ง่ายเลยนะคนดูนะ ฟัน ฟันเป็นไงล่ะล่วงโอ้ยจบง่ายอยู่ แต่ละตัวมันก็จะมีสายนะครับท่านผู้ชมนะเออ เชดโคตรึงมากโคตรึงมากวิดันนี้มันจะเป็นยังไงวะคนดู เดินไปดูเรื่อยๆก่อนได้สู้กับใคร เอาว่ะเอาว่ะ นี่เฮ้ยมันมีตัวใหม่มานะนี่ตัวแบบกิ้งก่ามันถือกระทาสายเวทชัวร์เลยสายเวทพวกนี้จะเปราะหน่อยนะท่านผู้ชมนะ เจอโคตรึงโคตรึงสับเลยดิครับนี่เป็นไงล่ะนี่เป็นไงล่ะกระแทกทีเดียว นี่ gaming phone ผมนะผมเปิดพัดลมก่อนคนดูเครื่องมันเริ่มร้อนแล้วนะท่านผู้ชม มีพัดลมในตัวนะ Lenovo Legion ไม่ต้องพกพัดลมเสริมเหมือนบางค่ายนะ <laughs> ไม่มีพัดลมเสริมซื้อเพิ่มอีกเบืองตังค์ชิบหาย โคตึง มาดิ ซัดเลย รอบนี้มีสี่ตัวนะมีนักธนูด้วยป่ะ โอ้ เอาเรื่องนะรอบนี้น่าจะน่าน่าน่าจะนานอยู่นะคนดูนะ โอเคนะครับท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันในส่วนเจ้าตัวเกม Exitra นะท่านผู้ชมนะก็เป็นแบบว่าแนว Turn Based นะครับท่านผู้ชมนะคล้ายๆกับ Summoner เลยนะครับแต่ว่ารูปแบบการภาพรูปแบบภาพจะเป็นแนวแบบว่าการ์ตูนนิดหน่อยนะท่านผู้ชมนะถ้าใครต้องการเล่นนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะไปโหลดแบบ เอ พี เค มาก็ได้หรือว่าโหลดใน store ก็ได้นะ store ต้องย้ายเอานะไป store อเมริกานะแต่โหลด เอ พี เค นี่ลงได้เลยนะครับท่านผู้ชมนะก็ไปลองโหลดมาเล่นกันดูได้นะจะสำหรับเจ้าตัวเกมนี้นะส่วนใครนะครับต้องการหาเว็บเติมเกมดีๆว่าจะเป็น อาร์ วี พับ จี Mobile Genshin Impact Free Fire Valorant Diablo Immortal Overwatch สอง Roblox ก็ไปเติมกันได้ที่เว็บ Richman Shop นะเติมถูกเติมดีเติมไวเติม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงการันตีผู้ใช้งานออนไลน์ Official ถึง สามแสน คนนะครับเป็นเว็บเติมเกมราคาถูกนะท่านผู้ชมนะโดยเฉพาะเจ้าตัวเกม Valorant นะถูกกว่าเติมตรงปกติ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็ว่าได้นะครับลองไปดูโปรโมชั่นกันก่อนได้นะส่วนเกมอื่นก็มีให้เติมนะครับอย่างเช่น Roblox นะ Roblox ก็จะเป็น Roblox Gift Card ได้รับไอเทมเสริมพิเศษด้วยนะครับต่อการเติมหนึ่งครั้งนะท่านผู้ชมนะก็ไปเติมกันได้นะครับที่เว็บ Richman Shop นะเว็บเติมเกมราคาถูกครับ สำหรับวันนี้พี่โคกตัวไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้เตือนในงานบีโคก channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าโคตรึงโคตรึง
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์ถึง สามแสน คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้ม ปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียง แอดไลน์ at Richman Shop หรือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท richman shop ดอท คอม เติมเร็วดังสายฟ้าดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย Richman Shop ว้าว